สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมะปราง น้องมะปรางรู้หรือเปล่าว่าใน Present Perfect เราสามารถบอกเวลาได้ด้วยนะ
ยังไงเหรอคะพี่จ๊าก
ก็จริงๆแล้วใน Present Perfect ถ้าเราจะบอกเวลาเราจะมีตัวช่วยต่างๆ เพื่อช่วยในการบอกเวลา วันนี้พี่จ๊ากและน้องมะปราง จะมี Tips and Tricks ดีๆ มาให้เด็กๆได้ดูกันใน
Sparkling English
ภาษาอังกฤษพร้อมดื่ม Cheers!
อังกฤษพร้อมดื่ม Cheers พี่จ๊าก Are you hungry? I'm going to order food on Panda.
I just had sandwiches. Thank you.
Alright. Just แปลว่า เพิ่งจะ เราใช้ just พูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ just จะวางระหว่าง has หรือ have กับ past participle หรือที่เด็กๆรู้จักก็คือ verb ช่องที่ สาม ค่ะ
<sighs> I'm sorry I'm late.
Oh, what happened? The train has already left.
Already แปลว่าแล้ว ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เสร็จแล้ว โดยจะไม่มีเวลากำหนดที่แน่นอน เรามักจะใช้ already จะวางอยู่ที่ระหว่าง had have กับ verb ช่องที่ สาม หรือเราสามารถวางไว้ท้ายประโยคก็ได้เช่นกัน
Oh, what's happened? Why you look tired?
I haven't slept yet because I couldn't stop watching series on Netflix.
คำว่า yet แปลว่า ยังค่ะ มักใช้ในประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถาม โดยจะวางไว้ท้ายประโยคค่ะ
อ้าว Hey มะปราง
Oh, hi พี่จ๊าก
How long have you been here in Australia?
I've lived here for ten months.
For แปลว่า ช่วงเวลาหรือระยะเวลา เราใช้บอกช่วงเวลาหรือระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆ
พี่จ๊ากพี่จ๊าก Did you know our neighbor, Edward?
Sure, we have been friends since I was ten years old.
Since แปลว่า ตั้งแต่ ใช้บอกถึงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
มะปราง Have you ever met a famous person or celebrity?
Yes, I have. Actually, there is one beside you.
Ever แปลว่าเคย เรามักจะใช้กับประโยคคำถาม เพื่อถามในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
พี่จักพี่จัก Have you ever tried crocodile meat?
Oh no, I have never ever tried it before. Ew.
Never แปลว่าไม่เคย ใช้ในประโยคปฏิเสธ แปลว่าไม่เคยทำค่ะ จนถึงปัจจุบันก็ไม่เคย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ adverb of time ของ present perfect ทั้ง เจ็ด ตัว เด็กๆ อย่าลืมสังเกต adverb เหล่านี้เวลาใช้ประโยค present perfect ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ครูพี่จักและครูมะปางต้องลาไปก่อน
แล้ว อี พี หน้าจะมีอะไรให้ติดตามนั้น อย่าลืมกด follow กดไลค์พวกเราใน Sparkling English ภาษาอังกฤษพร้อมดื่ม
Sparkling English ภาษาอังกฤษพร้อมดื่ม Cheers
Cheers สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย